สวัสดีครับ ก็วันนี้อยู่ที่อู่อู๊ดมอเตอร์
สวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้อยู่กับคุณอ้อมนะครับเจ้าของอู่นะครับ
ค่ะ
วันนี้ก็ผมนัดนะครับ
ค่ะ
มารับรถสิบล้อต่อกระบะคอกหมูสามชั้นพื้นสแตนเลสนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ก็เดี๋ยววันนี้รับรถกลับ อ่า เป็นไงบ้างครับ คุณอ้อม งานรวดเร็วดีอยู่เนาะ
งานก็ตามเป้าค่ะ
อืม
เราก็รับกันไว้ที่ ห้าสิบ วัน อะฮะค่ะ
อ่าครับไม่เกิน ไม่เกิน
ค่ะ เป็นตัวถังสแตนเลส กระบะกาโครงสร้างกัลวาไนซ์
ครับ
พื้นเลสถังน้ำ และระบบสเปรย์ไอน้ำค่ะ ตอนนี้ปีนี้เราพัฒนาตรงรั้วค่ะ เราอยากให้รั้วกันชนเนี่ยใหญ่กว่าเดิม แล้วก็สวยกว่าเดิม
อืม
<chuckles> ก็เลยเพิ่มรายละเอียดตรงรั้วกันชนด้านข้างของล้อค่ะ
ครับ
ค่ะ
อ๋อ ครับผม แล้วก็ถ้าเกิดว่าลูกค้าสนใจนะครับ ก็เดี๋ยวติดต่อผ่านมาทางผมก่อนก็ได้นะครับเซลล์นัทนะครับผม
ค่ะคุณนัทค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวผมจะลงเบอร์ไว้ให้ใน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 คลิปนะครับผม
ค่ะ
อ่า ก็ผมต่อมาหลายคันแล้วครับ ก็คุณภาพดี เอาลูกค้าเอาไปก็ไม่ได้โทรกลับมาต่อว่าต่อขานอะไรนะ <laughs> ครับ แล้วก็เรื่องเคลมเคิมอะไรก็ยังไม่มีนะครับแต่ว่าอ่างานพวกนี้มันก็บางทีก็ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกครับ
<laughs> ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าทางอู่ก็มีเรื่องของการรับประกันถูกไหมครับ
ใช่ค่ะเรารับประกันหลังการขายอยู่แล้วค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะมีปัญหาตรงส่วนไหนเราก็ดูแลหลังการขายให้
ครับ อยู่ที่ระยะเวลา
ปั๊ม ใช่ค่ะ ในระยะเวลาหนึ่งปีค่ะค่ะ
หนึ่งปีก็มาตรฐานนะครับก็โดยทั่วไปอู่ต่อตัวถังก็
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
จะรับประกันให้ประมาณนี้ อาจจะเป็นพวกปั๊มสเปรย์น้ำอะไรพวกนี้เนาะ
ใช่ค่ะระบบน้ำ ระบบ เอ่อ เชื่อม รอยเชื่อม หรือว่ามีปัญหาส่วนไหนเราก็ดูแลหลังการขายให้ลูกค้าอยู่แล้วค่ะเพื่อความสบายใจของเขาค่ะ
ครับ ครับ ถ้าลูกค้าอยู่ไกลไม่สะดวกเอากลับมาเคลมที่อู่ก็อาจจะให้ทางอู่ที่สะดวกทำให้แล้วก็เดี๋ยว
ใช่ใช่ค่ะ ก็มี
ขอให้โอนเงินมาคืนก็ได้แต่ถ้าบางทีเล็กๆน้อยๆลูกค้าอ่าเถ้าแก่ใหญ่อยู่แล้วอะไรเงี้ยอาจจะไม่ซีเรียสครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ก็อาจจะหลักร้อยสองร้อยอะไรพวกนี้ก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ครับผมก็ขอบคุณมากครับ
ค่ะ
สำหรับการดูแลบริการลูกค้า
ค่ะ
แล้วก็การต่อตัวถังที่ออกมาได้คุณภาพที่ดีนะครับผม
ค่ะ โอเคค่ะ
ก็เดี๋ยวมีคันต่อไปยังไงก็มาที่นี่นะครับผมวันนี้มารับรถที่อู่อู๊ดอำเภอประทายจังหวัดนครราชสีมานะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นรถหมูพื้นสามชั้นสแตนเลสนะครับ นี่ก็มาตรวจเช็คความเรียบร้อยก่อนจะนำกลับโชว์รูมก็ถ่ายให้ดูรอบๆก่อนนะครับ นี่ด้านข้าง ด้านท้ายเราก็จะมีลิฟต์ท้ายด้วยนะครับสำหรับการลำเลียงหมูขึ้นไปตามพื้นชั้นต่างๆของรถนะฮะ คันนี้ลูกค้าก็ ออกเป็นสิบล้อไปก่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยว ส่งหมูมีรายได้เพิ่มพูนสักระยะหนึ่งก็คงจะไป เพิ่มเพลาหน้าเป็นสิบสองล้อนะฮะ ตัวนี้จะเป็นสิบล้อเพลาเดียวนะครับ มีเฟืองท้ายลูกเดียว เป็นรุ่น FVM สองร้อยสี่สิบแรงม้า แชสซีที่เอามาต่อรถหมูคันนี้ก็ยาว เก้าเมตรเก้าสิบ นะฮะ ก็ตัดแชสซีออกหน่อยนะครับ เหลือความยาวของตัวกระบะตัวนี้คอกตัวนี้อยู่ที่เก้าเมตรเต็มๆนะฮะ เก้าเมตรนี่ยังไม่รวมลิฟต์ท้ายนะครับ ลิฟต์ท้ายก็ หนาออกมาอีกสักยี่สิบเซนติเมตรนะครับ เนี่ยด้านท้ายนี้ถังสีฟ้าๆนี่ก็จะเป็น ถังเก็บน้ำนะครับ เอาไว้สเปรย์ จะมีสเปรย์ รางสเปรย์แล้วก็หัวสเปรย์สเปรย์น้ำให้กับหมูคลายร้อน กันหมูมันช็อกมันร้อนนะฮะ อากาศร้อนๆในบ้านเรา ก็จะมีระบบสเปรย์น้ำทุกชั้นเลย นะครับ อันนี้ใส่หมูไปได้สามชั้น นะครับ แล้วก็ด้านหน้านี้จะเป็นราง ที่รองรับพวก ปัสสาวะอุจจาระหมูอะไรต่างๆที่เป็นน้ำไหลลงมานะครับ แล้วมันก็จะไหลออกมา เข้าตรงถังเก็บ ถังเก็บมูลสุกรนะฮะ ส่วนตรงนี้แถวแถวโปหน้านี้ก็จะเป็นวาล์วน้ำครับ ก็จะเป็นน้ำที่ จ่ายเข้าไปตาม แป๊บราวน้ำภายในครับเพื่อที่จะฉีดสเปรย์ให้กับสุกร ให้มันไม่ร้อนมาก ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็น สิบล้อหรือสิบสองล้อก็ ในทางกฎหมายความสูงจะอยู่ที่ วัดจากพื้นนะครับจนถึงบนสุดก็ไม่เกินสี่เมตรนะครับ อันนี้ก็ราวๆเกือบสี่เมตร ก็สูงสุดเลยนะครับด้านหน้าก็ ใส่หมวกลู่ลมเพื่อตัดลมกันการปะทะลมช่วยประหยัดน้ำมันนะครับ ส่วนด้านล่างตรงกันชนเราก็ใส่ติดตั้งสเกิร์ตกันชนให้ดูสวยงามขึ้นนะครับ อ่าแล้วก็ช่วยตัดลม เพิ่มความประหยัดน้ำมันด้วยในตัว นะครับ ราวกันมอเตอร์ไซค์นะครับกาดข้าง อ่า อันนี้น่าจะเป็นดีไซน์ใหม่ของเดิมจะเป็นแป๊บกลม ทางอู๊ดมอเตอร์ก็ดีไซน์มาใหม่ นะครับ ก็ดูดีขึ้น นี่ครับฝั่งฝั่งนี้ก็จะมีถัง ถังน้ำด้วย เอาไว้เก็บน้ำ ที่จะสเปรย์ระบายความร้อนให้กับหมู
อ๋อไม่ต้อง
นะครับแล้วก็ลิฟต์ท้ายครับ
โอ้ อันนี้ข้าวอยู่นะ
ก็เดี๋ยววันนี้เราจะ รับรถ กลับนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้เวลาต่อ ประมาณไม่เกินหกสิบวัน นะครับ ได้รถเสร็จออกมาหนึ่งคัน นะครับวันนี้จะเอากลับโชว์รูมก่อนนะครับจากอำเภอประทายกลับเข้าโคราชก็ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตรแล้วก็ วันจันทร์ที่สิบแปดมกรานะครับก็จะมี การ ขับไปส่งมอบให้กับลูกค้าที่จังหวัดเลยนะครับ อันนี้เราตรวจเช็คความเรียบร้อยนะครับตอนนี้กำลัง ทดลอง เดี๋ยวเราจะลองระบบ ลิฟต์ใช่ไหมครับ อ๋อน้ำน้ำสเปรย์น้ำ
ตอนนี้เสียงน้ำ
ตอนนี้เขากำลังทดลองการสเปรย์น้ำครับ อ๋อตอนนี้ปั๊มทำการดูดน้ำแล้วก็ฉีด ฉีดออกมาละ ไม่รู้ในกล้องพอจะเห็นหรือเปล่านะครับ
นัดมันม่วนกันไหม
กำลังสเปรย์น้ำอยู่ เขาทดสอบให้ดูอ่า
พอมันเปิดแล้วมันจะเปิดทำทุกตัวเลย
ก็จะอาจจะเห็นเป็นละอองฝอยๆของน้ำที่เขาสเปรย์ออกมาเนาะ
เจ้า
เวลาเวลาสเปรย์นี่ เขามันจะสเปรย์พร้อมกันหมดสามชั้นเลยใช่ไหมครับ
โอ้
หรือว่า
มันจะมีก๊อกมันจะมีก๊อกอยู่
ยังไงครับ อ๋อถ้า
ก็ขัดไฟขัดมัน
ก๊อกละชั้นเนาะ
เออก๊อกละชั้น
มันจะมีวาล์วอ่ามีบอลวาล์ว
เออ เออ
มีบอลวาล์วอยู่สามตัวก็คือชั้นละตัวถ้าเราเปิดถ้าเราเปิดทุกชั้นมันก็จะฉีดจ่ายน้ำสเปรย์น้ำทุกชั้นเลยครับผม
เออ สามสามชั้น สามชั้น เออ
โอเคครับ
เออ
อ๋อ
หมูมีกี่ชั้น
นะ ของยังของมานี่ก็ดู
ครับ ครับ
<laughs> ส่งตอนนี้ตัวก็ลุม <laughs> เออ
อ๋อเนี่ยฮะ ไม่รู้จะมองเห็นหรือเปล่ามันจะมีละอองฝอยน้ำ เนี่ยออกมาข้างๆตัวรถตอนนี้คือเขากำลังสเปรย์น้ำอยู่
นะ
อ่าถ้ามีหมูหมูก็เย็นสบายครับตอนนี้ไม่ต้องกลัวร้อนเลยทีเดียว นะฮะ
ไม่ขัดน็อตไงพี่มันดันเข้าไปไง
ป้าวุฒิไอสวิตช์เปิดตรงไหนนะ
สวิตช์ตรงไหนคะพี่นัทคะ
มันมันเหมือนตรงนี้มันย้ายตำแหน่งจากคันก่อนที่ผมมารับ
สวิตช์สวิตช์ปั๊มหรือว่าสวิตช์อะไรคะ
สวิตช์เนี่ยครับที่มันสเปรย์ครับ
อ๋อ
ตัวไหนเนี่ย อ๋อเป็นกุญแจ
ไอตัวนี้คือ
กุญแจขันเนี่ยเหรอ
อ๋อ
หรืออะไร
พ่อตัวนี้ใส่เป็นสวิตช์กุญแจนี่พ่อ พ่อตัวนี้ใส่เป็นสวิตช์กุญแจใช่ไหมน้ำ
เออตัวตัวนี้
อ๋อ
แล้วมันมีมันมีสองสองอันนี่คือยังไงครับผม
ไอ้ตัวนี้ตัวลิฟต์
อ๋อ
เอออันนี้ตัวปั๊มน้ำ
อันนั้น ตัวขวาลิฟต์ตัวซ้ายอ๋อปั๊มน้ำ
เออ เออ
แค่บิดสวิตช์มันก็ทำงานเลยเนาะ
ครับ
แต่ว่าคือรถต้องเปิดเปิดกุญแจสตาร์ทไว้
ครับ
ครับผม
เคยไปไว้ข้างหน้าแล้วไอ้ มันชอบทำให้สวิตช์ข้างหน้าเสีย
ก็เหรอฮะ
ครับเคยไว้ในรถอ่ะเคยไปไว้ในรถ
อ๋อ อ้าวแล้วอ๋ออย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราเราวิ่งวิ่งไป
เพราะว่า
อันนี้มันของใครใช่ไหมหรือหรือคนกันได้
ใช่ไหมครับ แล้วเราต้องการเปิดเราต้องจอดรถมามาเปิดใช่ไหม
เออ ครับ
เพราะไม่มีสวิตช์ในหัวเก๋งเนาะ
เคยใส่แล้วมันใหม่เรื่อยไง
อ๋อไม่เลย
บางทีลืมปิด
อ่าฮะ
แล้วปั๊มพัง
<laughs> เออใช่ไม่มีน้ำให้ดูดลืมปิดสวิตช์ปั๊มพัง
เออเปิดทิ้งไปปั๊มพังเลยเหรอ
อ่าฮะ ครับ
เนี่ยแหละค่ะปัญหานี่อ้อมจะส่งปั๊มมาให้ลูกค้าอยู่เนี่ยพี่
เนี่ยส่งไปหลายตัวเลยเนี่ยรับประกันเนี่ยเขาส่งไปหลายตัวเลย
อ๋อ เฮ้ยจริงๆมัน เขาใช้งานไม่ถูกอย่างนั้นรับประกันไม่ได้
โอ้โห มันเองก็จะทำยังไง
แต่ลูกค้าดีก็มีค่ะพี่นัทหนึ่งลูกค้าเขาก็
ก็มัน คุณลืมปิดปั๊มตอนไม่มีน้ำอ่ะปั๊มก็ไหม้ก็ธรรมดาแหละครับ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
ปั๊มไหม้สวิตช์ไหม้ด้วยอีกอันเร็วเร็วมาทำมาตรงนี้ให้ดีกว่าง่ายดี
อ๋อแต่ก็คือว่ามันก็จะไอ้นี่หน่อยลำบากหน่อยคือต้องจอดรถลงมาปิดเปิด
ลงมาลงมาเออลง ลงมาประมาณสักสิบนาทีมันก็ทำงานแล้วเออ
ครับ
เออ
ก็คือมามามาบิดสวิตช์กุญแจแล้วก็ไปขับต่อเลยแล้ว อีกอาจจะอีกสิบนาทีก็ค่อยลงมาปิด
เอออย่างนั้น
อ่าหมูเย็นแล้ว <laughs> อ๋อโอเคอ่ะเดี๋ยว test test ลิฟต์หน่อยครับ test ลิฟต์หน่อย ก็ตอนนี้เดี๋ยวจะทำการสาธิตการเอาลิฟต์ท้ายขึ้นลงให้ดูนะครับ อ่า ก็ต้องมาเสียบกุญแจแล้วก็เปิดสวิตช์ตัวนี้ตัวขวาจะเป็นตัว control ลิฟต์นะครับแล้วก็อันนี้ที่ช่างอุ๊ดถือมาก็จะเป็น ตัวสายไฟรีโมท ที่จะคอยกด ปิดเปิดขึ้นลงของลิฟต์ได้นะครับ เอาสลักออกก่อน สลักล็อกไว้มันจะมีสองฝั่ง เอาออกทั้งสองฝั่งเลย
สีหน่อยหนึ่ง
อ่าของใหม่ครับฝืดหน่อยอ่าได้ละได้ละ เอาสลักออกเสร็จแล้ว นี่ ปุ่มก็ไม่มีอะไรมากเนาะมีแต่ปุ่มขึ้นกับลงใช่ไหมครับผม
ครับครับสอง
สองปุ่มเท่านั้นเอง อ่า นี่วิธีการครับผม
อืม ครับคือ
ค่อยๆกด กดปล่อยกดปล่อยให้มันค่อยๆลงมานะครับ กดแช่ไว้เดี๋ยวมันจะลงมาแรงไป ลงมาเรียบร้อย แล้วเขาก็จะมีข้อกั้นอ่า
อืม
นี่ครับข้อกั้น
อืม
แล้วก็ตัวนี้ จะเป็นข้อข้อกั้นหมูวิ่ง ใต้ท้องรถ ตัวนี้
นี่คาอยู่ใช่ไหม คาสลักอยู่ใช่ไหม
ไม่งั้นเดี๋ยว
ตัวนี้ใช่ไหม เอาออกไปครับตัวนี้
เออตัวนี้
นี่ฮะ
ดูดูดูตัวนี้ตัวนี้ตัวล็อกมัน
อ๋อนี่ตัวนี้ตัวนี้ตัวล็อกครับ
อ๋อ
ปึ๊บ
เออตัวนี้ล็อกปัดปึ๊บปึ๊บเลยเอง
อ่า
ตัวนี้ล็อกตัวนี้
แล้วก็ล็อก
อืม
อ๋อ หมูก็จะ ไม่วิ่งเตลิดเข้าไปใต้ท้องรถบรรทุก
เออมันมี มีล็อก
อืม อ่าโอเค ครับนี่เขากั้นคอกเรียบร้อยแล้วก็เปิดให้หมูเข้าไปฮะ พอหมูเข้าไปเสร็จปุ๊บ
อ๋อมันมัน สามารถขึ้นไปทุกชั้น
ใช่ครับใช่
เออครับ
มันขึ้นไปได้ทุกชั้นเลยเมื่อกี้เมื่อกี้ที่เขาเอาลงมันเป็นมันจะเป็น คอกกั้นตรงนั้นฮะที่มันเป็นรูๆเนี่ยถ้าเกิดไม่เอาคอกลงแล้วหมูหมูวิ่งเตลิดเลยเข้าไปใต้ท้องรถ
ตัวนี้ตัวล็อก ก็ตัวนี้ใช้งานได้สองอย่าง
นั้นลานลองขึ้นไปเทสดูว่า อันนี้ไม่ใช่หมูนะครับอันนี้เป็น <laughs> อันนี้เป็นคนขับรถ
เออเป็นหมูอ่ะ เออ
<laughs> อ่าเราจะเทสให้ดูนี่อ่าโอเคลิฟต์ขึ้นแล้ว อ่า นี่ครับเอาหมูขึ้นชั้นที่หนึ่งนี่พื้นชั้นที่หนึ่งเราก็จอดปุ๊บอ่าขึ้นเสร็จแล้ว
เป็นชั้นที่สอง
เต็มแล้วขึ้นชั้นที่สองต่อ อ่าจอดจอดแล้วก็ จอดได้ แล้วก็สามชั้นอากาศข้างบนเป็นไงครับสบายดีไหม
เย็นดีครับ
ดีอยู่เนาะ
ดีลมแรง
<laughs> ช่วงนี้อากาศหนาวครับหน้าหนาว เอ้ยไม่ร้อนมาก คันที่แล้วมาช่วงเดือน ประมาณเดือนกรกฎาสิงหานี่โอ้โหร้อนน่าดูเลย อันนี้อยู่ในต้นเดือนมกราครับแล้วก็ ปีนี้ก็อากาศหนาว อยู่ในช่วงที่อากาศหนาวก็สบายๆถึงแม้แดดจะร้อนหน่อยแต่ว่าลมพัดเย็นสบายๆเราก็มารับรถ โอเคทดสอบลิฟต์สำเร็จเรียบร้อยขึ้นลงได้อย่างรื่นไหลดีนะฮะ
ถามลูกสาวนะ
นั่น
ถามลูกสาว
บรรจุหมูกี่ตัน
เพราะว่าไปไปไปเพิ่มล้อไปเพิ่มคานหน้ามันก็ใส่ได้น้ำหนักรถรวมหมูก็สามสิบตันนะครับ
ใส่ได้เยอะนะ
ชั้นหนึ่งมันไม่รู้ว่าหมูเข้าได้กี่สิบตัวครับ
ต้องถามลูกสาว คุยกับผม
<laughs> เนาะอ่าอันอันอันนี้อันนี้ช่างไม่รู้นะครับ
ไอ้รั้วนี่บอกเขาได้ว่าเปลือไปใส่ล้อ
ไหนฮะ
เลยเอาถังมาไว้ข้างหลัง
อ๋อใช่ใช่ใช่ดีครับดีครับ
เออเพราะว่าไม่ต้อง
นี่เราเราเอาถังน้ำถังเก็บน้ำเนี่ยมาไว้ข้างหลัง
มาไว้ด้านหลัง เพราะต้องประหยัดล้อ
เพราะว่าเดี๋ยวอนาคตเขาเอาไปเพิ่มเพิ่มคานหน้านะครับเพิ่มเพลาหน้า นะมันก็จะย้าย อ่าอุปกรณ์น้อยหน่อย นะฮะ
ตัดแค่รั่ว
ทำงานไม่ยุ่งยากก็แค่ อ่าตัดรั้วให้สั้นลงนะครับย้ายพวก ถังลมเบรกอะไรนิดหน่อยนะครับ ก็คือให้ย้ายน้อยที่สุดครับ อ่าถ้าไปเพิ่มคานเป็นสิบสองล้อ
แต่ว่าหมุนไม่ได้เราเดี๋ยวไปหมุนเอาเองเด้อ
นะครับ ตอนนี้ก็เช็คทั่วไปก็ค่อนข้างจะเรียบร้อยดีนะไม่มีอะไร ระบบลิฟต์ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับตอนนี้เอา
ใส่ตัวสันดิ
เก็บลิฟต์
ใส่ตัวสัน
ก็ลูกค้าท่านใดสนใจก็โทรติดต่อที่ผมได้เลยนะครับอ่าเซลนัทนะครับ เบอร์โทรก็ศูนย์ แปด เก้า ห้า สอง สอง ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด เจ็ดนะครับ ก็ดูแล ควบคุม การต่อตัวถังโดย อู่อู๊ดมอเตอร์อำเภอประทายนะครับ ก็ผมก็ต่อมาหลายคันแล้วนะครับงานคุณภาพดีนะครับ ใช้งานแล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรภายในหนึ่งปีก็ทางอู่ก็มีเรื่องของการรับประกัน อะไรอะไรต่างๆให้อยู่แล้วนะครับ ก็สนใจก็สอบถามรายละเอียดเข้ามานะครับ
เข้าคือกันแล้วเนาะป่าเนาะ
ที่ผมได้เลยนะฮะไม่ว่าจะเป็นเงินดาวน์หรือว่า เงื่อนไขการจัดไฟแนนซ์อะไรต่างๆมีเงิน เท่านี้พอไหมจะออกรถได้ไหมปรึกษาเข้ามาได้นะครับผมเดี๋ยวผม
สามหมื่นห้า
ประสานกลับไปแล้วก็
ดาวแบบปิกอัพ
ส่งรายละเอียดให้
ดาวแบบปิกอัพ
นะครับ
ดาวแบบ
ก็วันนี้ก็เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราเอารถกลับโชว์รูม แล้วก็เดี๋ยววันที่ ไปส่งมอบก็ ถ่ายคลิปให้ชมกันอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณที่ติดตามชมครับแล้วก็อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้าต่อๆไปของ Channel Isuzu Truck for Sale ด้วยนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ โอเคเดี๋ยวเราเอารถกลับกันนะครับตอนนี้ก็ออกจากอู่เรียบร้อย เดินทางกลับ ที่โชว์รูม อีซูซุคิงยนต์สาขาสามแยกปักธงชัย เดินทางปลอดภัยครับ